วันนี้พามาชมเมนูอาหารเช้าของเล็กวันนี้นะคะ เมื่อลูกสาว request มาว่าอยากกินแกงจืดน่องไก่ เบื่อไข่แล้วไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ตุ๋น กินบ่อยมาก ก็เลยเปลี่ยนแนวให้ลูกสาวหน่อยจ้า นี่ต้มไปแล้วนะจ๊ะ เดือดฝุดๆรอไก่เปื่อยนะคะ เล็กก็จะใส่ฟักลงไปแล้วใส่พร้อมกันแล้วมันจะเปื่อยเกินไปไม่น่ารับประทานนะคะ ใส่แครอทลงไปก่อนเพราะแครอทน่าจะเปื่อยยาก เพิ่มความหวานให้น้ำซุปด้วย อันนี้ไก่เราน่าจะเปื่อยนิดหน่อยแล้วไม่มาก ก็จะใส่ฟักลงไปจ้า จุกๆใส่เห็ดหอมแล้วก็ใส่เห็ด ญี่ปุ่นนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไร ออริจิหรือเปล่า ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า ลูกชายมาดูบอกแล้วบอกว่าหอมน่าอร่อยจังเลย ฝีมือแม่เล็กนี่ไม่ทำให้ผิดหวัง สดร้อนๆตอนเช้านะคะ เป็นเมนูที่กินง่าย ครบประโยชน์ ในแกงจืดนี้สิ่งที่เล็กชอบที่สุดก็คือเห็ดหอม จากน้ำพลอยไม่เคยชอบกินเห็ดหอมเลย นี่นี่ก็กินเป็นแล้ว บอกว่ามันมีประโยชน์ เป็นยอดพญายาของจีนนะเนี่ย เห็ดหอม ชิมน้ำซุปก่อน อือหือ นัวแล้ว ในน้ำซุปนี้เล็กใส่แค่เกลือ น้ำตาล ผงชูรสแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ใส่คนอร์ไม่ได้ใส่รสดีเลย อ้าว เดี๋ยวรอให้ฟักสุกนะคะ อีกสักพักก็จะมาใส่เห็ดลงไป จะได้ไม่เปื่อยมาก แล้วก็ตบท้ายตอนปิดหม้อด้วย ต้นหอมผักชีแล้วก็เต้าหู้ไข่มันสุกอยู่แล้วนะเราใส่ทีหลังก็ได้ นี่จ้ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกครั้งนะคะ